Stream ไปเลยครับผม มีอาการสะดุดนิดหน่อย เฮ้ย ไอฟิวมัน on ROV เฮ้ย ชวนมันดิ ไอหมอนี่ หนีไปกินข้าวแต่ on ROV อะไรวะ
มันเห็นธีมหรือเปล่ามันเลยจะเข้าไปซัด
มาแจมเหรอ
เออแจมอะไรเงี้ย
อันนี้ก็จะยุให้เพื่อนซัดอย่างเดียวเลย โหดร้ายยังวะ ไป ลองเกมแรกสักเกมไป ว่าแหละผู้ชมเขา เราไม่ได้ stream นาน ผู้ชมเขาก็จะแบบ ห่างหายไปเลย นี่ถือว่าเป็นการ test stream ไม่เฉยถูก เฮ้ยใน YouTube มันขยับยากว่ะ OBS อ่ะ โอเค จะได้แล้วปะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครจะตีป้อมด้วยกันครับเล่นกันได้นะครับ จับคู่ไปก่อนตอนนี้ เฮ้ย เนี่ยเราตั้งปกทันจิโร่ เราจะมาเล่นอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เราต้องเลือกป่าไปดิ เราจะไปลำลมมาให้ คนเล่นด้วยกันเราหัวร้อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง TikTok และ YouTube นะ เฮ้ย โห บอกแล้วจับปากเจอโคตรไว ครับ สวัสดีครับ
Your team's turn to ban.
เว้ย เกมเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนเล่นป่าหรอก หยิบป่า เลือกตำแหน่งป่ามาคือแบบยังไงก็ได้เล่นอ่ะ จริง แต่เล่นได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ ส่วนใหญ่จะเล่นไม่ได้อะ แล้วทันจิโร่อยู่แล้วนั่นเองนะ
ทันจิโร่เดี๋ยว
แสดงให้โลกเห็นว่าวิเลจเรามันไม่เหลือแล้ว ไม่สนเว้ย เว้ย ไม่สนวิเลจละ มันจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดไหนก็ปล่อยมันต่ำไป เราจะเบียวเท่านั้น
Opponent's turn to pick.
เล่นต้องเล่นให้เบียวเว้ย ไม่เอาดาวหรอกเน้นเบียว แวนเฮลซิ่งว่ะ ไม่ของมาก่อนได้ไหมจ๊ะ เผื่อฝั่งนู้นมาหยิบอเลตตรงอเลเตอร์มาจับ จะได้หาตัวหนีไวๆ ไม่ขอกันมาเลยว่ะ เฮ้ยกูกดไม่ได้อีเหี้ย เกือบ ทำไมใน TikTok มันขาวอ่ะใน YouTube อ่ะ ใน YouTube หน้ายังเหลืองอ่ะใน TikTok แม่งหน้ายังโบ๊ะ โบ๊ะบะจัด ไปเปิดอย่างทันจิโร่อยู่แล้ว นี่ ผมไปเจออยู่ในเพจ เขากำลังถามหาซื้อรหัสที่มีหยานทันจิโร่อยู่ ผมรู้นะว่าทำไมเขาถึงตามหาซื้ออ่ะ เพราะว่านี่แหละ อิทธิพลมาจากอนิเมะนี่แหละ คุณเชื่อผมปะ
เชื่อเชื่อ อย่างนั้นแหละคนมันก็เบียวกัน
ใช่ พอเบียวแล้วก็เกิดความอยากเล่น แล้วความอยากเล่นก็กลายเป็นความหน้ามืด แล้วความหน้ามืดก็คือ โดนเกรียนรหัส แล้วก็เสียตังค์ จริงนะเว้ยโดนเกรียนได้นะเว้ย แบบว่าความแบบอยากได้อะนะแบบเอ้ยซื้ออย่างเงี้ยเนาะที่ไหนได้มันเกรียนนะ ทีบางทีให้รหัสแบบกระโปงมาเงี้ย จริงใครซื้ออะไรออนไลน์ดีคือแบบต้องระมัดระวังจริงนะถ้าเป็นเกี่ยวกับพวก ID อะนะ
ใช่ต้อง
คิดว่าไง
นี่เลย
ใช่
มาจับได้
ครับสวัสดีครับ ทีมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผมนะ ไป ตกมาอยู่คอมมานเดอร์แล้วหลังจากที่เราอยู่คอนได้แค่1วัน ว่าตกเพราะตัวอะไรเหรอ นี่แหละเพราะพี่หยานทันจิโร่นี่แหละ เพราะกูนี่แหละไม่ใช่เพราะหยานหรอกเพราะกูนี่แหละ กูนี่ทำ กูนี่พาแพ้เอง <coughs> แล้ววันนี้เราจะโดน เพ่งอีกไหม เดี๋ยวจะเริ่มฟาร์มจากปลาฟ้าก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคนที่น่ารัก เพราะว่าเราจะต้องเอาฟ้าก่อน ดืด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  ตามไป ถ้าเสียงมันกระตุกยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะ ถามว่ามีใครมาดูเฮ้ย ก็อย่างนั้นก็มีเนมุยมาดูคนหนึ่งอะดีใจละ ไม่รู้นอนหลับแล้ววันนี้มีเนมุยมาให้ของขวัญอีก
เกมเนี่ยพูดอะไรนะ
นะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เอาว่ะเพื่อนเราดักตบมูลาดว่ะ ไม่ทำไมชอบไปกดนี่วะ ผมจะควบคุมตรงนี้นั่งหน่อยละ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมแชทมันเด้งไปนะ
เฮีย
ยังไม่ได้ส่งอะไรเลยนะ
มันขึ้นถ้าเรากดสะบัดขึ้นมามันมีอยู่ไง
อ๋อ
ตอนแรกมันขึ้นไว้ไงถ้าเกิดว่าเราไม่ลากทิ้งอ่ะมันก็ยังอยู่นี่ แค่ขอแค่เราสะบัดขึ้นมาสะบัดจอล่างกับจอบน สนุกสนุกหน่อย เราจะเอา buff Dark Slayer ไม่ใช่ buff สิ Object เนาะ เขาเรียกเป็น buff ใช่ไหม Object Dark Slayer ไปครับผมตรงนี้เราจะไปลำข้างบน เราเห็นไอ้หมวกดำละ มาเพื่อนขอกำลังสนับสนุนหน่อยมา จิชิโนะคามินะ มาดิสัตว์มาดิ มาดิ มาดิชิโนะคามิคามูระไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อยเก็บไปหนึ่ง เก็บสองไหม เฮ้ย กูจะตายไหมเนี่ย ก็หันน้ำนี่หันน้ำแบบรอ โอ้ยเสียดายตัวโล่ไม่ได้ว่ะตะกี้ เป็นไงคุณเห็นผมฮิโนคามิไหมตะกี้จริงปะ ถ้าได้ตัวโล่อีกตัวนั้นจะดีเลยเสียดาย เดี๋ยวเราเล่นเอาวับฟ้าแล้วเราจะไปฮิโนคามิรอบครับ เฮ้ยมาหน่อยดิเพื่อน โตโร่ไม่เข็ดว่ะ อุ้มมิโรคามิคามุระ เรียบร้อยโห เอาดิเอาดิ บุ้ม โอ้ยยังเอายังเอา ยังเอา ยังเอาอ่ะ โอ้ยตานี้ได้ลำว่ะ เราต้องรักษาสกอร์นี้ไว้ สวย เราต้องนำให้สุดเลย เออเนี่ยชอบมากเลยนะเวลาเล่นแล้วเพื่อนตามอ่ะ เนี่ยไอ้โจ๊กเกอร์อ่ะสจวตอ่ะมันรู้ว่าเราจะโฟกัสแวนมันก็โฟกัสแวนกับเรา อย่างเงี้ยดี ไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราเปิดตัวไหนแล้วก็เพื่อนก็แบบไปตีอีกตัวนึงเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้ เพราะว่า damage หยานมันไม่ได้แบบมีขนาดนั้นอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อแวนออกดาบสายฟ้าดีครับ ใช่ไหม ผมไม่ค่อยได้เล่น carry เลยครับช่วงเนี้ย ตอนนี้กำลังบ้าคลั่งกับ คามาโดะทันจิโร่มากตอนนี้ สวย เฮ้ยข้างบนว่ะข้างบนเฮ้ย คามาโดะจะไปแล้วรอแป๊บนึง รอลำเลยรอลำ มาลำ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  โอ้มันถอยกันหมดแล้วว่ะ ไปไหนหมดแล้ววะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่ส่งของขวัญให้นะครับผมใจส้มขอบคุณนะครับ ใจดีมากเลย สะบัดใส่ตัวนี้ไปก่อนที กดเลนกดเลนไปกดเลนไป เราไม่อยากให้แวนเกิดนะตอนนี้ ไม่ทุบหน้าไปดิคือมันเบามากนะเพื่อนๆสังเกตดูอย่างเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าเป็นตัวที่จะแบบมี damage ขนาดนั้นนะครับ เว้นแต่คุณไปเล่นสาย damage นะแต่ว่าผมไม่แนะนำ เพราะมันจะบางบางบางมาก นะครับ จะบางเป็นไอ้นี่เลยกระดาษเลยอะ แต่ถ้ามันแลกกับความแรงมันก็ถือว่าสุดยอดนะ เพราะมันแรงมาก แบบมีคีย์ให้เห็นถึง 5,000 ได้เลยนะถ้าออก damage เต็ม
Your team has destroyed a tower.
ข้างบนนี่มันยังไงวะ
An ally has been defeated.
เรียบร้อย มาดิเว้นมาดิมาดิมาดิปิดมันปิดมันปิดมัน ป้อมมาป้อมป้อมสวย ขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาให้สุดครับ ปาเวทปาเวทปาเลย สวย ถอยก่อนนะ เอาว่ะเพื่อนเอาป้อมให้ว่ะตึงจัดเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคิวเลนใจเย็นนะคิวเลนนะ มีใครช่วยผมเอา dark ไหมสักคน ขอบคุณที่กดถูกใจให้นะ ดูกดให้ตอนไหนขอบคุณนะครับ เฮ้ยช่วยผมตีหน่อยเฮ้ยมึงเดินหนีกูเออเพื่อนโอ้ เดี๋ยวพวกกูฆ่าไม่ได้ก็เครียดอีก ช่วยกันหน่อยดิเออ หมูมูลาดอะไม่ใช่เราว่าเคลียร์คลิป เดี๋ยวเราจะเริ่ม12แล้วเพื่อนๆทุกคน เป็นฮิโนคามิแบบหล่อๆแล้ว ไอ้มูลาดใจเย็นดิ เองอ่ะมันไดเหรอไดลอง damage เหรอ เขาเคลียร์ไปเขาเคลียร์ไปเราก็ตีคลิปเหมือนเดิม แต่ตอดไปตอดมาก็เริ่มเจ็บแล้วเฮ้ยเพื่อนโดน ยิบหายแล้วเพื่อนโดน เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยไม่มีฮิโนคามิก็ไหวนะเว้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะไม่ถึงอ่ะเฮ้ยได้ปะสวย เฮ้ยโหโหได้อยู่ headshot ไอ้สุดยอด headshot ว่ะเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณเนี่ยโหชอบทีมแบบนี้มากเลยเฮ้ยไปฮิโนคามิใส่แวนเฮลซิงดิ ไม่ไหวแล้วมันเปรี้ยวอ่ะ นี่เปรี้ยวเหรอสจวตยิงง่าย ตัวรับจบ เนี่ยผมเล่นเนี่ยผมอยากเจอทีมอย่างเงี้ยสักแบบ50-60 ครั้งอยากเจอมากเลย วันนี้กูขึ้นแรงรัวๆแล้ว เจอแต่ละทีมแม่ง ชอบมากทีมที่แบบเปิดแล้วตาม โอเคเดี๋ยวเราออกเป็นเกาะสะท้อนนะครับผมชิ้นต่อไปนะครับมีสะท้อนตัวอะไรเดี๋ยวผมก็จะเอามาสะท้อน เราแตกก่อนครับตรงนี้เหมือนเพื่อเราจะเอา Dimension Slash Murad ฮิโรคามิคังุระ บุ้ม ไว้ เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะเฮ้ย เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วท่าเริ่มไม่ดีแล้ว ออกมาก่อนไอ้หนู เฮ้ย ไปก่อน เดี๋ยวตายหมู่ เพื่อนเรามันเปรี้ยวเกิน โอ้ยเพื่อนเรา ตึงเกินว่ะ ผมจะลองออกเป็น ถ้าเกิดว่า ไม่เจ็บมากผมจะออกเป็นดาบแดงนะ ตรงนี้ขอเกาะให้หมดชิ้นก่อน ฮิโรคามิคังมุระ เฮ้ยเฮียยังไง อุ้ย อุ้ยเกือบไปนะเกือบไปนะมูหลาดนะ เกือบไปหวันนะเว้ยนะ ตี100 เมตรนะมึงตายแน่มูหลาด ต่อให้ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะบวกว่ะเฮ้ย เพื่อนขอกำลังสนับสนุนเอานี้ได้ไหม ผมเห็นเพื่อนจะเปิดว่ะ จะต้องเข้าให้ถูกตัวนะครับจังหวะนี้
มาครับผม
ฮิโรคามิคังมุระกูตายแน่นอนจังหวะนี้ถอยชุดก่อน เฮียถอยก่อน ไม่กูจะตาย แป๊บนึงฟิลกำลัง stream มาแบบนี้ เฮ้ยมาดูกูลำฮิโรคามิดิ พอได้ไหม ผ่านไหมพอจะผ่านไหม ติดเกมเดียวพอ test stream ไม่เฉย ใน TikTok แล้วก็ YouTube โอ้โหเรียบร้อย เพื่อนน่าจะแบกเรายับยับแล้วในเกม ไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยเห็นปะ พอติ๊ก Dark Slayer ปุ๊บเพื่อนมาเลยอ่ะกูโคตรอยากเจอทีมแบบเนี้ยเนี่ย ก็ดีใจ เจอแต่ละทีมแม่ง แบบเมินหน้ากูทั้งนั้นเลยอ่ะเออเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยมันจะไม่ชนะวะ ปล่อยเลยละกัน เอ้ยกูจริงว่ากูเจอแต่ละทีมอ่ะกูติ๊ก Dark ก็ไม่มาช่วยกูตีอ่ะมังกรด้วยทั้งที่เราก็ไม่โดนกดนะเกมก็นำนะ ให้กูตีคนเดียวแล้วมึงคิดดูหยาดมันมี damage ตีปะหยาดมันไม่มี damage นะเว้ย
อยากมามีไก่
เยี่ยน อู้
ถ้าทำไมไม่เห็นมึงจะ stream ใน YouTube อะ
stream ดูดีๆ
ไม่ขึ้นอะ ไม่ CJ Channel ไม่ขึ้น ออกขึ้นละ
โดนแบนไปแล้วเสียชาแนล
ฮิโรคามิคังมุระโอ้โห เฮีย ฮิโรคามิคังมุระอุ้ม กูรามยันบ้านอ่ะกูบอกเลยกูมาแล้วเฮียเดือด อุ้ย ไอ้เฮียโคตรตึง วัดคิวเฮ้ยวัดคิวเฮ้ยกูวาร์ปโชว์เลยกลับบ้านโชว์
เฮ้ย โอเค
โอ้โหสุดจัด เป็นไง กูอยากให้กูเล่นกูชอบเจอทีมแบบนี้ โอ้โหเจอทีมแบบเนี้ยเอออยากเจอแบบเนี้ยทุกคนอยากเจอแบบนี้ ขอระบายหน่อยเถอะ โอ้ เนี่ย MVP ไปดิคามาโดะทันจิโร่ เพื่อนต้องกดถูกใจให้เลยอ่ะกดถูกใจคือ โอ้ยอดปะ ฮิโรคามิคังมุระครับทุกคน เป็นไงตึงปะ เห็นกูลำไหมแกเนมเห็นแล้วผมลำไหม
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ยผมลำไม่คล่อง โอ้โห เนี่ย โคตรสุดอะ เนี่ยถ้าเกิดเจอทีมที่แบบตามเราดีๆอ่ะมันโหดนะเว้ยจริง กูชอบเจอคนไม่ตามอ่ะ โอ้สุดจัดว่ะ พอเลยบายปิด stream เท่านี้ครับผมไปเจอกันใหม่นะครับวันนี้เราคือเรามา test stream ไม่เฉยทุกคน โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้
มีคนพิมพ์ถามมาตอบไปยังวะนะ
เปลี่ยนดิ ก็เปลี่ยน เกมเล่นดี
ฮะ
ปิดทำไมเรามันก็เปลี่ยนเกมเล่นดี
เป็นเกมเล่นเหรอ
ก็ stream เออตีมไปเลย
อ๋องั้นเหรอ
เออ
โอเคเอ้ยแต่เกมบอลมัน lag นะ stream อ่ะ เกมบอลอ่ะมันกิน CPU เยอะนะกู stream 2อันเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหวปะล่ะแล้วมันไหวปะล่ะไม่ไหวก็ไม่ต้อง ตีมหรอก
ไม่เดี๋ยวค่อย stream ROV แล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวก็กลับมา stream ROV นะครับผมนะถ้าเกิดพรุ่งนี้ถ้าเกิดมีใครอยากจะเล่นด้วยกันเข้ามาเล่นกันได้ครับ เจอกันใหม่ครับทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube เลยนะครับผมนะผู้ชมนะเจอกันครับวันนี้สวัสดีครับ